เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงโจรปล้นใจนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมมีอยู่แค่ 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ เราก็จะมาดูแล้วก็มาฝึกตามกันเลยนะครับผมในเพลงนี้นะครับ ทั้งเพลงเลยใน 1 คอร์ดจะเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ดูข้างล่างนะครับ ก็มาจับคอร์ดแล้วก็มาฝึกดีดตามกันเลยนะครับผมง่ายๆครับ จับคอร์ดแรกนะครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง เล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น D ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง เปลี่ยนเป็น E ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ ก็จะมีคอร์ด E ที่ไม่ค่อยได้จับใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จำง่ายๆนะครับ E ก็จับเหมือน E minor ครับ แต่ว่าเพิ่มนิ้วชี้นะครับไปที่สาย 3 บาร์ที่ 1 แค่นี้นะครับผม ส่วนในเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพื่อนๆก็ลองลด speed นะครับ สัก 0.75 หรือว่าลงไป 0.5 แล้วก็ลองฝึกตามผมดูนะครับสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่ 1 นะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ในรอบที่ 2 จะบอกแบบละเอียดนะครับว่าเด็กขึ้นลงตรงไหนบ้างก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับเพลงนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเย้ไปเล่นด้วยกันเลยไปปึ๊บ One, two, three, four.
เพราะนี่คือการปล้นส่งความรักที่งดที่มีมานะโลกจะไปหมุนโอ้ เธออยากที่นี่มานะแม้จะไม่มีดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า I need you in my life, oh crazy, oh baby, baby. ความรักที่งดที่มีส่งผ่านเสียงดนตรีบอกว่าเธอคนดี แบบบางครั้งมันคงจะดีเธอวันในความเป็นไปมันรวมกันอยู่ทุกวันพบเรามองกระซิบรักตอนนี้บอกฉันแล้วกัน Go back and say beside girl เธอคงเข้าใจความรักที่ฉันเคยให้ไปช่วยรับเอาไว้ใจฉันเคยให้ไปเก็บรักษามันเอาไว้ใจที่ฉันเคยให้มามันไแกไปไหนเลย แค่รักไม่มีปลายทาง I never give ฉันรอตอนนี้ที่อยู่ที่ใดบอกมาฉันจะรีบไป แค่เธอไม่ต้องสนใจ แค่เธอแค่นี้ก็พอใจแล้วส่งความรักจากคนที่มีมานะเราจะไม่หยุดหมุนโอ้ ทะยานที่นี่ นะแม้จะไม่มีดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า I need you in my life, oh crazy, oh baby,
อ๋ออ๋อผมนั้นเป็นโจรได้ยินคุณร้องผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งนั้นมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นานไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รักเฮ้ยให้คุณรีบส่งมันนะนี่คือการปล้นและจะไม่มีข้อแม้อ๋อทำไมมองตาเริ่มแพ้ผมคือใจแข็งแล้วจับคุณมามัดไว้อ๋อ ตอนนี้หัวใจเริ่มสั่นคุณนั่นทำให้ผมเป็นโจรกลับใจอ๋อเดินไปรักตัวเปิดกัน
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four. ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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 ลงลงขึ้นขึ้น ลอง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 ขึ้นขึ้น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 ลองลอง
ผมนั้นเป็นโจรได้ยินคุณร้อง
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง
ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อ
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง
ให้คุณนั้นรีบส่งมันมาว่าใจของคุณที่เก็บไว้นานไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รัก
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง
เอ้ยให้คุณรีบส่งมันนะ
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง
นี่คือการปล้นและจะไม่มีข้อแม้อ๋อ
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลอง
ทำไมมองตาเริ่มแพ้ผมคือใจแข็งก็จับคุณมามัดไว้อ๋อ
ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง ลอง
ตอนนี้หัวใจเริ่มสั่น
ลองขึ้นขึ้นลองลอง
คุณนั้นทำให้ผมเป็นโจรกลับใจ
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลอง
อ๋อเดินไปรักตัวเปิดกัน
ลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลอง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม